คำเตือน เนื้อหาในวีดีโอเป็นสูตรคำนวณจากสถิติย้อนหลัง เพื่อหาตัวเลขความน่าจะเป็นในอนาคต ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
ก็กราบสวัสดี FC ใหม่ FC เก่าทุกๆท่านนะครับ อันนี้เราก็จะมาถึงคลิปของสูตร 2 ตัวล่างสูตรที่ 1 นะพี่น้องนะ ก็ผมก็ย้ำแล้วนะครับว่างวดที่ผ่านมาก็ให้ระวังกันด้วย เห็นไหมงวดก่อนนู้นเขาถูกนะครับเขามาโต๊ด เพราะว่างวดที่ผ่านมาผมก็ยังย้ำว่า อาจจะมา 1 ตัวหรือ 2 ตัวก็ได้พี่น้องเห็นไหม งวดนี้เข้ามาแค่ตัวเดียวมาเลข 3 ตัวเดียวนะพี่น้อง อันนี้ไม่ใช่นะครับ คือนับถอยหลังมา 5 ตัว ก็ต้องขออภัยพี่น้องทุกๆท่านนะครับ ผมก็ยังย้ำเสมอว่า สูตรนี้บางครั้งเข้ามา 2 ตัวตรงๆ แล้วก็จะมาตัวโต๊ดอย่างเงี้ย นานๆทีเขาจะมาเลขโต๊ดนะพี่น้องนะ แล้วก็เห็นไหมงวดถัดมาผมก็บอกว่าระวังนะครับ เขาอาจจะมา 1 ตัว แล้วเขาก็มาเลข 3 ตัวเดียวจริงๆ เห็นไหมครับ เพราะว่า ก็ถือว่าเข้านะพี่น้อง เพราะว่าสูตรนี้เข้ามาได้ทั้ง 1 ตัวและก็ 2 ตัวตรงๆ แต่นานๆทีเขาจะมาสลับกันอย่างนี้นะพี่น้องนะ แต่งวดที่จะถึงนี้ผมอยากให้ระวัง 2 ตัวตรงๆนะครับ 2 ตัวล่างตรงๆนะ เพราะว่าสูตรนี้ถ้าเข้ามา 1 ตัวแล้วเขามักจะมา 2 ตัวตรงๆ ก็ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภกันนะครับ สูตรนี้ก็ง่ายๆนะพี่น้องนะ ก็เอาหน้า 3 ตัวที่ 1 มา เอาหลักร้อยบวกหลักหน่วย แล้วก็ได้ผลลัพธ์มาก็มาบวกค่าคงที่ 1 ค่าคงที่ 2 ค่าคงที่ 2 แล้วก็ค่าคงที่ 1 แล้วก็มาบวกค่าคงที่ 2 แล้วก็ได้ 5 ตัวมาก็มาจับใส่กันได้เลยนะพี่น้องนะ ผมก็จะคำนวณให้ดู เอาหลักร้อยบวกหลัก 10 นะครับ ก็เอา 9 บวก 4 ก็ได้ 13 เลข 3 ตัวนี้ยังไม่ใช่นะครับ เลข 3 ตัวนี้ยังไม่ใช่นะพี่น้อง ก็เอา 3 ตัวนี้บวก 1 ก็เป็น 4 3 บวก 1 เป็น 4 นะครับ 4 บวกอีก 2 ก็เป็น 6 4 4 บวก 2 เป็น 6 6 บวก 2 ก็เป็น 8 นะพี่น้องนะ 8 บวก 1 ก็เป็น 9 9 บวก 2 ก็เป็น 11 เห็นไหมครับ รอบนี้เขาจะได้ 4 6 8 9 1 ก็ต้องระวังกันนะครับ 4 6 8 9 1 ต้องมีเลขตัว 5 ตัวนี้มานะครับ เดี๋ยวผมจะจับให้ ก็จับง่ายๆ ก็เรียงจากน้อยไปหามากนะพี่น้องนะ ก็เอาตัวนี้มาเลย เอาเลข 1 มาเรียงนะครับ ก็เป็น 14 16 18 19 เพราะสูตรนี้ผมจะเรียงจากน้อยไปหามากนะครับ แล้วก็จะเป็น 46 48 49 นะครับ แล้วก็จะเป็น 68 69 แล้วก็จะเป็น 89 นะพี่น้อง ไอตัวนี้ก็จะเป็น 11 44 66 88 99 นะครับ ตัวนี้จะกันเบิ้ลนะพี่น้องนะ ผมก็จับให้ทั้งหมดก็จะมี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 หางก็จะเป็น 15 หาง ทั้งหมดนี้นะครับ จะเป็น 15 หาง ใครชอบตัวไหนก็เลือกเอาตัวนั้นนะพี่น้องถ้าอยู่ในใจนะครับ แต่ก็ต้องระวังระวังกันไว้ด้วยนะครับ พี่น้องนะ เราก็ไม่รู้ว่าเลขตัวไหนเขาจะมา อันนี้ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ อันนี้ก็วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะพี่น้องนะ ก็ขอให้รวยๆกันทุกท่านวันที่ 16 กุมภาพันธ์นี้ วันนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ครับ เฮงๆรวยๆ มีเงินทองใช้ครับ สวัสดีครับ